สวัสดีค่ะบอส
วันนี้บริษัทของเราก็จะมีนายหน้าที่มาจากประเทศจีนและประเทศอินเดีย มาจัดซื้อที่นาของเราเพื่อไปลงทุนทำโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ฝากพวกคุณดูแลด้วยนะ นี่นะคะนี่คือที่นาร้อยไร่ที่เราตกลงกันไว้ว่าจะนำไปทำโรงงานอุตสาหกรรมดัดแปลงเสื้อผ้า คุณคิดว่ายังไงคะจะตกลงซื้อเลยไหมคะ
ฉันขอดูอีกหน่อยนะ
นี่พี่นุชขอฝากด้วยนะ
โอเคค่ะบอส เดินดูที่นาแปลงนี้ก่อนนะคะ ที่นาแปลงนี้มูลค่าหนึ่งพันล้านบาทค่ะ คือความก็
ขอโทษนะคะ ฉันมาติดต่อที่ดินร้อยล้านบาทค่ะ ของฉันติดต่อ จองไว้แล้วกับบอสของคุณ
แกจะมีปัญญาซื้อเหรอ
ดูสิรองเท้าแก มูลค่าน่าจะยี่สิบบาทอะดูสิรองเท้าผ้าใบฉันอะหนึ่งพันบาทเลยนะของแบรนด์เนมค่ะ
คุณดูถูกลูกค้าแบบนี้เหรอ คนเราก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะ
ไม่เท่าหรอก เพราะฉันนั้นรวยกว่าแก แกจนก็จน
เออ ใช่ดูสภาพสิ
คุณรู้ได้ไงว่าคุณรวยกว่าฉัน
ก็สภาพการแต่งตัวของเธอสิ
คุณก็อย่าดูคนที่ภายนอกมากนะ
อืม ขอโทษทีค่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ ดูสิ นางนี่นะมาดูถูกพวกฉันว่าฉันนั้นพูดไม่เพราะ
เธอไม่ควรปฏิบัติกับลูกค้าแบบนี้นะ
เอาจะให้ฉันปฏิบัติยังไงเหรอ ดูสภาพการแต่งตัวของเขาสิ
มาค่ะเดี๋ยวฉันพาไปดูที่ดิน
ค่ะ
นี่นะคะคือที่ดินของเรา
ทั้งหมดมีกี่ไร่แล้วคะ
หนึ่งพันไร่ คุณสนใจเป็นกี่ไร่คะ
ฉันสนใจห้าสิบไร่ค่ะ
โอเคค่ะ
แปลงนี้สวยที่สุดเลยค่ะคุณลูกค้า แต่มูลค่าแพงนิดหน่อยนะคะ อุ๊ยใครอะ
แกแล้วเหรอ
ใช่ ฉันเอง แล้วทำไม
อืมแกมีปัญญาซื้อที่ดินแปลงแปลงนี้เหรอ
ฉันมีก็แล้วกัน
ที่นาไม่ใช่ของเล่น
อืม ดูสิ ตังค์ฉันอะทิ้งก็ได้เหยียบก็ได้นะนี่
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
สองคนนี้อะค่ะ เขาดูถูกฉันที่ฉันแต่งตัวแบบนี้และฉัน
ไม่โอเค
นี่คุณ ทำไมคุณถึงดูเขาแค่เพียงภายนอก ที่จริงแล้วเขาคือเจ้าของบริษัทเอเชียนกรุ๊ปของประเทศไทยเลยนะ
อุ๊ยฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันต้องขอโทษด้วยค่ะ
คุณต้องจัดการให้ฉันไล่พนักงานคนนี้ออกซะ
ได้เลยถ้าคุณตกลงเซ็นสัญญากับที่ดินร้อยล้านของเรา เราจะจัดการไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไป
ฉันตกลงเซ็นสัญญาค่ะ
อย่าไล่ฉันออกเลยได้ไหมคะ
ไม่ควรดูถูกคนแค่เพียงภายนอกนะคะ
นี่คุณเชิญ มาทางไหนกลับไปทางนั้น เชิญค่ะ บริษัทเราไม่ต้อนรับคนขี้อิจฉาแบบคุณ ส่วนคุณ เก็บข้าวของและออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้